ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการสำนักงานคลังเขต หก พิษณุโลกขอนำเสนอพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก่อนเริ่มเนื้อหาอยากให้ทุกท่านเข้าใจถึงสิทธิ์ได้รู้ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบด้วยมาตรา สี่สิบเอ็ด บุคคลและชุมชนย่อมมีสิทธิ์วงเล็บหนึ่งได้รับทราบและเข้าถึงข้อมูลหรือข่าวสารสาธารณะในครอบครองของหน่วยงานของรัฐตามที่กฎหมายบัญญัติและมาตรา ห้าสิบเก้า รัฐต้องเปิดเผยข้อมูลหรือข่าวสารสาธารณะในครอบครองของหน่วยงานของรัฐที่มิใช่ข้อมูลเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐหรือเป็นความลับของทางราชการตามที่กฎหมายบัญญัติและต้องจัดให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลหรือข่าวสารดังกล่าวได้โดยสะดวก ประกอบกับมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้หน่วยงานของรัฐถือปฏิบัติในการนำข้อมูลข่าวสารตามมาตรา เจ็ด เป็นข้อมูลที่ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาและมาตรา เก้า เป็นข้อมูลที่คณะกรรมการกำหนดไว้ในวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บแปดแห่งพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ของหน่วยงานทุกหน่วยงาน ดังนั้นข้อมูลข่าวสารที่ต้องนำมาแสดงในศูนย์ข้อมูลข่าวสารจึงเป็นข้อมูลข่าวสารตามมาตรา เจ็ด และ เก้า สำหรับเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประกอบด้วยข้อที่ หนึ่ง ให้ประชาชนมีสิทธิ์ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆของรัฐข้อที่ สอง กำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารที่หน่วยงานของรัฐไม่ต้องเปิดเผยหรืออาจไม่เปิดเผยข้อที่ สาม คุ้มครองข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลที่อยู่ในความครอบครองของหน่วยงานของรัฐ นิยามความหมายของคำว่าข้อมูลข่าวสารของราชการคือข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในความครอบครองหรือควบคุมดูแลของหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินงานของรัฐหรือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเอกชนและนิยามความหมายของคำว่าข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลคือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งเฉพาะตัวของบุคคลเช่นการศึกษาฐานะการเงินประวัติสุขภาพประวัติอาชญากรรมหรือประวัติการทำงานบรรดาที่มีชื่อของผู้นั้นหรือมีเลขหมายรหัสหรือสิ่งบอกลักษณะอื่นที่ทำให้รู้ตัวผู้นั้นได้เช่นลายพิมพ์นิ้วมือแผ่นบันทึกลักษณะเสียงของคนหรือรูปถ่ายและให้หมายความรวมถึงข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งเฉพาะตัวของผู้ที่ถึงแก่กรรมแล้วด้วย การเปิดเผยข้อมูลตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ มี สาม วิธีดังนี้ วิธีที่ หนึ่ง ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาตามมาตรา เจ็ด วิธีที่ สอง จัดไว้ที่ศูนย์ข้อมูลข่าวสารตามมาตรา เก้า วิธีที่ สาม จัดทำคำขอเฉพาะรายตามมาตรา สิบเอ็ด สิทธิของประชาชนตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพ.ศ. สอง พันห้าร้อยสี่สิบ มีดังนี้ข้อ หนึ่ง สิทธิได้รู้ประชาชนใช้สิทธิได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารตามมาตรา เจ็ด มีสิทธิตรวจดูข้อมูลข่าวสารตามมาตรา เก้า มีสิทธิขอดูข้อมูลข่าวสารตามมาตรา สิบเอ็ด มีสิทธิได้รู้ข้อมูลส่วนบุคคลของตนตามมาตรา ยี่สิบห้า มีสิทธิศึกษาหรือค้นคว้าข้อมูลประวัติศาสตร์ตามมาตรา ยี่สิบหก ข้อ สอง สิทธิร้องเรียนประชาชนใช้สิทธิร้องเรียน กรณีไม่ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาตามมาตรา เจ็ด กรณีไม่จัดข้อมูลตามมาตรา เก้า กรณีไม่จัดหาข้อมูลตามมาตรา สิบเอ็ด กรณีฝ่าฝืนพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร กรณีล่าช้าหรือไม่สะดวกกรณีหน่วยงานว่าไม่มีข้อมูลข้อ สาม สิทธิอุทธรณ์ประชาชนใช้สิทธิอุทธรณ์กรณีมีคำสั่งไม่เปิดเผยหรือปฏิเสธคำขอข้อมูลตามมาตรา สิบสี่ และมาตรา สิบห้า กรณีไม่รับฟังคำคัดค้านมิให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารของผู้มีประโยชน์ได้เสียตามมาตรา สิบเจ็ด กรณีไม่แก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลตามมาตรา ยี่สิบห้า ข้อมูลข่าวสารที่อาจไม่ต้องเปิดเผยตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ข้อมูลข่าวสารที่เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐอาจมีคำสั่งไม่เปิดเผยโดยคำนึงถึงการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายของหน่วยงานของรัฐประโยชน์สาธารณะและประโยชน์ของประชาชนที่เกี่ยวข้องได้แก่ข้อมูลข่าวสารของราชการที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จะเปิดเผยมิได้ตามมาตรา สิบสี่ มีคำสั่งมิให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารตามมาตรา สิบห้า เปิดเผยตามมาตรการที่หน่วยงานวางไว้ตามมาตรา สิบหก ช่องทางในการติดต่อศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการสำนักงานคลังเขต หก พิษณุโลกท่านสามารถติดต่อผ่านช่องทางด้านล่างนี้ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ